เปลือกและผลของมะกรูดครับมีน้ำมันหอมระเหยซึ่งมีคุณสมบัติในการไล่แมลงเราจึงได้เอาผลของมะกรูดนำมาทำการหมักใส่เป็นน้ำหมักไล่แมลงครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเราก็นำเอามะกรูดนะครับมาปาดเครื่องนะครับน้ำมะกรูดนะครับซึ่งมีความเป็นกรดเมื่อโดนหรือว่าสัมผัสกับแมลงศัตรูพืชก็สิเกิดการระคายเคืองเฮ็ดให้หนอนหรือเพลี้ยนั้นตายได้ครับต่อไปนะครับก็สิเป็นการใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับจำนวน10ช้อนโต๊ะใส่เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับเติมหัวเชื้อ EM นะครับจำนวน2ช้อนโต๊ะซอยในการสกัดเอาคุณสมบัติที่มีอยู่ในมะกรูดนะครับให้ออกมาได้เร็วที่สุดเติมน้ำซาวเขานะครับให้พ่อท่วมมะกรูดนะครับภายในน้ำซาวเขานะครับจะมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์หลายชนิดระยะเวลาหรือกระบวนการหมักประมาณ7มื้อนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นี่นะครับก็เป็นตัวอย่างนะครับซึ่งผมได้ทำการหมักมาแล้ว7มื้อนะครับวิธีการใช้งานนะครับมื้อนี้ผมก็สินำมาฉีดกับพืชผักสวนครัวนะครับว่าสิเป็นบักพริกบักนาวเพื่อเป็นการไล่แมลงไล่หนอนนะครับส่วนในการลดการใส่สารเคมีนะครับใส่ต้นทุนบ่หลายสามารถเฮ็ดได้ง่ายบ่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้และก็สิ่งแวดล้อมจากการที่ผมได้ทำการเฮ็ดแล้วก็ทดลองแล้วผลปรากฏว่าได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับ นี่สิมาสาธิตวิธีการเฮ็ดน้ำหมักมะกรูดไล่แมลงครับ ครับโดยทั่วไปแล้วนะครับมะกรูดนะครับถือว่าเป็นพืชที่มีประโยชน์ค่อนข้างหลายอย่างนะครับบ่ว่าสิ นำไปประกอบอาหารนะครับ ซึ่งใบของมะกรูดนะครับก็นำไปประกอบอาหารคือช่วยในการดับกลิ่นคาวนะครับ ในส่วนที่เป็นผลนะครับก็บ่ค่อยนิยมกันในการนำไปประกอบอาหารนะครับก็เฮ็ดให้มันหล่นถิ่ม ไปซื่อๆนะครับ แล้วก็ในคุณสมบัติเปลือกและผลของมะกรูดนะครับถือว่ามีน้ำมันหอมระเหยนะครับซึ่งมีคุณสมบัติในการไล่แมลงในมื้อนี้เราจึงได้เอาผลของมะกรูดนะครับมาสกัดเอาคุณสมบัติก็คือ น้ำมันหอมระเหยตัวนี้นะครับโดยนำมาทำการหมักนะครับเพื่อใส่เป็นน้ำหมักไล่แมลงครับ สำหรับ วัสดุที่เราสินำมาทำการหมักในมื้อนี้นะครับ หนึ่งก็เป็นมะกรูดนะครับ ซึ่งในมื้อนี้เราสิใส่เป็นมะกรูดที่ แก่แล้วนะครับบ่เป็นมะกรูดที่อ่อนนะครับเนื่องจากในผลมะกรูดที่แก่นะครับจะมีน้ำมันหอมระเหยค่อนข้างมากนะครับและอีกอย่างนะครับเนื้อหรือว่าน้ำข้างในนะครับซึ่งมีรสเปรี้ยวนะครับซึ่งมี ความเป็นกรด เมื่อความเป็นกรดหรือว่าความเป็นรสเปรี้ยวของ น้ำมะกรูดนะครับไป โดนหรือว่าสัมผัสกับแมลงศัตรูพืชนะครับอย่างเช่นเพลี้ยอย่างหนอนนะครับก็สิให้เกิดการระคายเคืองหรือว่าอาจเฮ็ดให้หนอนหรือเพลี้ยนั้นตายได้ครับ มื้อนี้นะครับก็สิใส่เป็นมะกรูดนะครับจำนวน1กิโลนะครับต่อมาก็สิเป็น EM นะครับซึ่ง EM ในมื้อนี้ก็สิใส่2ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อมาก็สิเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับจำนวน10ช้อนโต๊ะนะครับต่อมาก็สิเป็นน้ำซาวเขานะครับซึ่งน้ำซาวเขาตัวนี้จะเป็นของเหลือใช้ภายในครัวเรือนนะครับแล้วก็ภายในน้ำซาวเขานะครับจะมีสารอาหาร หลายชนิดนะครับหรือว่ามีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์หลายชนิดนะครับสำหรับผู้ใดที่บ่มีน้ำซาวข้าวนะครับก็สามารถใส่เป็นน้ำเปล่าแทนก็ได้นะครับแต่ทางสวนของเราได้ทำการทดลองเบิ่งแล้วครับการนำเอาน้ำซาวข้าวมา ทำการหมักร่วมกันกับมะกรูดนะครับมันสิได้ประสิทธิภาพมากกว่านะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับเราก็นำเอามะกรูดนะครับมาปาดเครื่องนะครับซึ่งจะส่งผลต่อการย่อยสลายได้ไวขึ้น หรือว่าท่านผู้ชมนะครับสามารถแบ่งให้มันเป็นชิ้นน้อยกว่านี้ก็ยิ่งดีนะครับซึ่งมันจะดีต่อการย่อยสลายได้เร็วนะครับ หลังจากที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนการหมักนะครับในมื้อนี้เราจะทำการหมัก ในถังนะครับซึ่งมีฝาปิดการเลือกถังนะครับผู้ใด มี ถังชนิดใดก็สามารถ นำมาเฮ็ดได้นะครับบ่ว่าสิเป็นถังสีเก่าหรือว่าผู้ใดมีไหแล้วก็ที่มีฝาปิดนะครับก็ยิ่งดีนะครับในมื้อนี้เราจะสะดวกในการเอา ถังแบบนี้มาหมักนะครับเพื่อง่ายต่อการทำงานนะครับ ครับสำหรับผู้ใดต้องการที่สิเฮ็ดในปริมาณหลายนะครับเราก็สามารถ เพิ่มอัตราส่วนตามที่เราเฮ็ดนี่ได้นะครับต่อไปนะครับก็สิเป็นการใส่ น้ำตาลทรายแดงนะครับจำนวน10ช้อนโต๊ะนะครับ ซึ่งน้ำตาลทรายแดงนี่นะครับจะใส่เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ กรณีที่บ่มีน้ำตาลทรายแดงนะครับเราสามารถใส่เป็นกากน้ำตาลแทนได้นะครับ อัตราส่วนของกากน้ำตาลครับที่นำมาใส่แทนน้ำตาลทรายแดงก็ใส่200 ซีซีนะครับ ครับหลังจากที่เราเติมน้ำตาลทรายแดงลงไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการเติมหัวเชื้อ EM นะครับจำนวน2ช้อนโต๊ะครับ สำหรับผู้ใดบ่มีหัวเชื้อ EM นะครับก็สามารถใส่ เป็นจุลินทรีย์จาวปวกจุลินทรีย์นอกล้วยแทนได้นะครับ ครับการเติมจุลินทรีย์นะครับก็จะเป็นตัวซอยในการย่อยสลายนะครับให้มะกรูดหรือว่าการสกัดเอาคุณสมบัติที่มีอยู่ในมะกรูดนะครับให้ออกมาได้เร็วที่สุดนะครับ ครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็สิทำการเติมน้ำซาวข้าวนะครับให้พอท่วมมะกรูดนะครับสำหรับผู้ใดบ่มีน้ำซาวข้าวนะครับสามารถใส่น้ำเปล่าแทนได้นะครับน้ำเปล่าควรเป็นน้ำสะอาดนะครับถ้าเป็นน้ำประปาก็ควรที่พักไว้นะครับเพื่อให้คลอรีนมันระเหยออกก่อนครับการเติมน้ำซาวข้าวนะครับเนี่ยก็คือว่าน้ำซาวข้าวนะมันมีวิตามินหรือว่ามีสารอาหารค่อนข้างมากแล้วก็มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับ เราจึงได้นำเอาน้ำซาวข้าวนะครับมาหมักร่วมกันกับ มะกรูดนะครับเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพ มากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำซาวข้าวลงไปนะครับ เราก็ใส่ซ้อนนะครับ คนให้มัน ละลายนะครับน้ำตาลละลาย ครับหลังจากที่เรา คนเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็ทำการปิดฝานะครับเป็นการเสร็จขั้นตอนการทำครับ ครับหลังจากที่เราปิดฝาเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับครับสำหรับการเก็บไว้ในที่ร่มนะครับบ่ควรที่จะให้มันโดนแสงแดดนะครับซึ่งใช้ระยะเวลาหรือกระบวนการหมักประมาณ7มื้อนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับก็เป็นตัวอย่างนะครับซึ่งผมได้ทำการหมักมาแล้ว7มื้อนะครับ ครับเดี๋ยวผมสิเปิดให้เบิ่งนะครับข้อแตกต่างระหว่างน้ำหมักที่ผ่านการหมักเสร็จเรียบร้อยกับน้ำหมักที่เพิ่งเฮ็ดแล้วนะครับจะมีข้อแตกต่างกันนะครับระหว่างน้ำหมักที่เป็นแล้วกับน้ำหมักที่เพิ่งเฮ็ดนะครับ น้ำหมักที่เป็นแล้วนะครับก็สังเกตว่าสีของน้ำหมักสิเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ การย่อยสลายของมะกรูดนะครับก็สิมีการย่อยสลายเนื้อมันเริ่มสิยุ่ยนะครับในลักษณะนี้นะครับเราก็สามารถกรองเอาน้ำ นำไปใส่งานได้เลยครับสำหรับคนที่ใส่บ่หมดนะครับเราก็สามารถหมักต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าที่เราสิใส่หมดนะครับ หรือเราควรใส่ให้มันหมดก่อนภายใน6เดือนครับเพื่อว่าน้ำหมักของเราสิ ให้มันได้ประสิทธิภาพมากที่สุดครับ ครับสำหรับการนำไปใส่งานนะครับอัตราส่วนคือน้ำหมักไล่แมลงจากมะกรูด100 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับโดยกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการเทลงในถังฉีดนะครับ จากนั้นก็ทำการเติมน้ำเปล่านะครับจำนวน20 ลิตรนะครับ หลังจากที่เราทำการเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยก็ทำการปิดฝานะครับ เขย่าจักหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็นำไปฉีดพ่นบริเวณพืชผักหรือว่า หม่องที่เราต้องการที่จะฉีดนะครับ สำหรับวิธีการใส่งานนะครับมื้อนี้ผมก็สินำมาฉีดกับพืชผักสวนครัวนะครับว่าสิเป็นบักพริก บักนาวนะครับเพื่อเป็นการไล่แมลงไล่หนอนนะครับ สำหรับ ช่วงเวลาในการใส่งานนะครับก็ช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดก็คือช่วงเย็นนะครับซึ่งช่วงนี้จะมีหนอนหรือว่า แมลงนะครับมักจะออกมาหากินนะครับ ครับสำหรับความถี่ในการใส่นะครับเราควรที่จะทำการฉีดพ่นสัปดาห์ละเทื่อนะครับ ใส่อย่างสม่ำเสมอนะครับจนกว่าเราสิสังเกตว่าหนอนแมลงมันหมดไปนะครับ สำหรับลักษณะในการฉีดนะครับเราก็ทำการฉีดให้ทั่วทรงพุ่มเลยนะครับ ครับสำหรับการใส่งานนะครับเราก็สามารถนำไปใส่กับพืชผักได้ทุกชนิดนะครับบ่ว่าสิเป็นไม้ดอกไม้ประดับ พืชผักสวนครัวนะครับหรือว่าสิเป็นไม้ผลนะครับที่มีแมลงศัตรูพืชมารบกวนนะครับเราก็สามารถใส่น้ำหมักสูตรนี้ไปทำการฉีดพ่นไล่ได้ครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจในการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์นะครับการเฮ็ดน้ำหมักไล่แมลงจากมะกรูดนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับเพื่อว่าที่เฮ็ดเอาน้ำหมักตัวนี้นะครับมาทำการฉีดพ่นไล่แมลงศัตรูพืชนะครับที่มารบกวนพืชผักสวนครัวนะครับที่เราได้ทำการปลูกไว้นะครับส่วนในการลดการใส่สารเคมีนะครับภายในสวนนะครับอีกอย่างการเฮ็ดน้ำหมักสูตรนี้นะครับ ใส่ต้นทุนบ่หลายสามารถเฮ็ดได้ง่ายเป็นน้ำหมักอินทรีย์นะครับบ่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้และก็สิ่งแวดล้อมนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับสนใจก็สามารถ นำเอาเทคนิคนี้สูตรนี้ไปทดลองใส่กับพืชผักของท่านได้นะครับที่มีแมลงมารบกวนนะครับจากการที่ผมได้ทำการเฮ็ดแล้วก็ทดลองแล้วผลปรากฏว่าได้ผลดีครับ